ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ช่างก๊อตจะสาธิตวิธีพ่นสีดำมุกนะครับ ดำมุก209นะครับ อันดับแรกใส่หน้ากากพ่นกันสารเคมีนะครับ ต้องใส่ทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันสารเคมีนะครับ แล้วก็หมวกใบหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นลงหัวนะครับหรือเข้า แทรกไปที่ในผมนะครับ ชิ้นงานที่จะพ่นให้ดูก็คือชิ้นงานฝาปิดท้ายนะครับ รอบแรกใส่เลยนะครับ พ่นจากด้านบนลงล่างนะครับ อัตราส่วนผสมก็คือ สี1ส่วนทินเนอร์1ส่วนนะครับ ทินเนอร์อะคริลิกนะครับ อัดใสเลยนะครับ เดี๋ยวช่างก็จะสาธิต วิธีปรับกานะครับ คลิปต่อไปนะครับ ปรับกาปรับเข็มแล้วก็ปรับหัวกานะครับปรับอย่างไรนะครับ คลิปนี้เอาขั้นตอนพ่นไปก่อนนะครับ รอบแรกนะครับพ่นจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ ครับรอบ2จะปรับหัวกา อีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่างก๊อตทำคลิปให้ดูนะครับ ไล่จากบนลงล่างนะครับ ครับตามคลิปเลยนะครับ ต่อเนื่องกันไปเลย สุดรอบนี้ก็รอให้หมาดประมาณ5นาทีนะครับ แล้วก็มาโรยรอบที่3รอบสุดท้ายนะครับ อัตราส่วนการโรยก็คือ ทินเนอร์70สี 30% นะครับ โรยรอบเดียวนะครับ เพื่อให้เม็ดสวยงามนะ แล้วก็รอให้แห้งประมาณ5นาทีนะครับ เล็งดูมีเม็ดฝุ่นไหมไม่มีแล้วก็เริ่มต้นเคลือบแลกเกอร์เลยนะครับ รอบแรกช่างก๊อตจะไล่จากบนล่างขึ้นบนนะครับ อัดเลยนะครับ อัตราส่วนผสมแลกเกอร์ช่างก๊อตเคยทำไว้แล้วนะครับ แลกเกอร์21นะครับ เคสนี้ช่างก็จะอัดต่อเนื่องเลยนะครับ หลังจากล่างขึ้นบนแล้วก็บนลงล่างเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ฝุ่นลงนะครับ ต้องชำนาญนิดนึงนะครับ อัดต่อเนื่องแบบนี้ได้ รู้เทคนิครู้จังหวะนะครับ แชร์เก็บไว้ดูได้นะครับเผื่อมีโอกาสได้ลองศึกษา วิธีพ่นสีรถยนต์นะครับ จากช่างก๊อตครับ ขอบคุณมากครับ